โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็น skin ของลิเลียนานั่นเองไอดอลสาวคนใหม่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น skin ที่สองแล้วนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เป็น skin ของเยน่านั่นเองโอเคก็เริ่มต้นอยู่ที่เก้าคูปองนะครับสำหรับ skin นี้เดี๋ยวผมพาไปดู skin ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็น skin นี้เนาะอ่ามันก็จะโชว์มี story ด้วยนะครับอ่าใครที่เป็น main ลิเลียนาก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ skin นี้นี่เป็น wave นะครับผมสวยใช้ได้เลยนะครับผมนี่ดูหางนะครับคือแบบอลังการมากๆเลยสำหรับจิ้งจอกเก้าหางของเรานะครับลิเลียนานะครับโอเคผมพาไปดูหน้ากิจกรรมก่อนเลยแล้วกันเนาะอ่าพอเราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับหน้าตากิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกฎกติกาการเล่นก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่านี่นะครับผมก็คือผู้เล่นสามารถเลือกใช้ทีมช่วยเหลือได้ที่หน้าหลักนะครับผู้เล่นมี skin ที่กำหนดไว้อยู่แล้วผู้เล่นจะสามารถเลือกนำของรางวัลที่ไม่ต้องการออกได้หนึ่งชิ้นนั่นเองถ้าผู้เล่นยังไม่มี skin ที่กำหนดผู้เล่นสามารถกดซื้อ skin หรือเลือกทีมช่วยเหลือได้นั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเรามีทีมช่วยเหลือเราก็สามารถเลือกนำเอ่อของรางวัลในหน้ากระดานเอาออกได้หนึ่งชิ้นก็อย่างเช่นนี้นะครับผมหลังจากที่ผู้เล่นเลือกใช้ทีมช่วยเหลือเสร็จปุ๊บเราก็เอาของรางวัลออกก็คือลูกแก้วอันนี้ก็จะเป็นรูปประกอบนะครับผมต่อไปนะครับผมผู้เล่นจะได้รับของรางวัลแต่ละชิ้นเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนั่นเองก็คือในกระดานเราก็จะได้ของรางวัลหนึ่งครั้งก็คือไม่ซ้ำกันนะครับผมอ่าของรางวัลก็จะเรืองแสงขึ้นมานะครับในหน้ากระดานนะครับเราสามารถสุ่มได้ทั้งหมดสิบสี่ครั้งนะครับผม ของรางวัลที่ได้รับจะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับสำหรับระยะเวลาการเล่นนะครับผมตั้งแต่วันนี้ สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็ใช้คูปองในการเล่นครั้งแรกอยู่ที่ เก้า คูปองนะครับก็เล่นสามารถสูงสุด สิบสี่ ครั้งก็คือคูปองก็จะใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมผู้เล่นสามารถใช้คริสตัลแห่งดวงดาวหนึ่งชิ้นเพื่อทำการเล่นฟรีครั้งแรกได้หนึ่งครั้งนะครับผมส่วนคริสตัลแห่งดวงดาวนี้เราจะได้รับจากหน้าร้านค้านั่นเอง หากผู้เล่นครอบครอง skin ของยีน่านะครับผมผู้เล่นสามารถเลือกใช้ทีมช่วยเหลือเพื่อที่จะเลือกของรางวัลที่ไม่ต้องการออกจากหน้ากระดานสุ่มได้หนึ่งชิ้นนั่นเองกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด สิบสี่ ช่องในการสุ่มนะครับโดยมีของรางวัลในแต่ละช่องก็คือจะมี skin ของลิเลียน่านะครับผมมีท่าเต้นลิเลียน่าอีโมจิลิเลียน่าอีโมจิของเยน่านะครับเอฟเฟกต์สังหาร สามสิบ วันเอฟเฟกต์วิ่ง สามสิบ วันแท่งไฟไอดอล ห้า ชิ้นนะครับ เหรียญเทศกาลดนตรี ห้า ชิ้นคัมภีร์ขั้นสูง ห้า ชิ้น ลูกแก้วชิ้นส่วน rune ห้าพัน อันนะครับผมเพชร ยี่สิบห้า แล้วก็คัมภีร์ทั่วไป สิบ ชิ้นนั่นเองโดยของรางวัลในแต่ละช่องจะถูกสุ่มนะครับผมอ่าโอกาสที่เราจะได้รับรางวัลนะครับ skin ถาวรอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ อีโมจิท่าเต้นเอฟเฟกต์อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอเทมอื่นๆอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้คูปองผมมีอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ด คูปองนะครับผมก็จะมาเล่นทั้งหมดเลยไม่รู้ว่าจะหมดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมอ่าในการเล่นหนึ่งครั้งก็อยู่ที่ เก้า คูปองนะครับ ทีมช่วยเหลืออันนี้มันก็จะมีเห็นไหมครับพอเรากดคำว่าทีมช่วยเหลือเนาะมันก็จะมีขึ้นว่าเป็น skin ของเยน่าก็ซื้อเลยอยู่ที่หกร้อยสิบเก้าซึ่งผมไม่ซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นตัว main นี้เนาะอ่ามันก็จะพอเราซื้อปุ๊บเรามี skin ของเยน่าปุ๊บเราก็สามารถเลือกของรางวัลได้หนึ่งชิ้นที่เราจะต้องเอาออกนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครั้งแรกนะครับผมมาลุ้นกันเก้าคูปองแล้วว่าเราจะได้อะไรนะครับ มันก็จะหมุนนะครับผมเป็นกระดานน่าจะเป็นจักรวาลนะ โอ้โหได้เป็นเพชรมายี่สิบห้าชิ้นนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครั้งที่สองนะครับอยู่ที่สิบเก้าคูปอง จะได้อะไร skin จะออกไหมวันนี้เราจะมีดวงไหมโอ้โหได้เป็นเหรียญเทศกาลดนตรีนะครับผมซึ่งเหรียญนี้เราเอาเก็บสะสมไปแลก skin ได้นะครับผม ครั้งที่สาม ยี่สิบเก้าคูปองนะครับผม มาลุ้นกันมาลุ้นกันเราจะมีดวงไหม เฮ้ยโอ้โหได้เป็นลูกแก้วนะครับผมครั้งที่สี่อยู่ที่สี่สิบเก้าคูปองนะครับมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้ายิ่งเล่นเยอะมันก็จะใช้คูปองเยอะนั่นเองได้เหรียญเทศกาลดนตรีมาอีกแล้วห้าชิ้นนะครับผมครั้งต่อไปอยู่ที่หกสิบเก้านะครับครั้งที่ห้าแล้ว ได้อะไรอ่าได้เป็นท่าเต้นของลิเลียนานะครับผมครั้งต่อไปครั้งที่หกอยู่ที่เก้าสิบเก้าคูปองซึ่งคูปองผมไม่พอแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครนะครับที่เล่นแล้วได้รับของรางวัลเป็น skin ของลิเลียนาไอดอลสาวคนใหม่นะครับผมก็เหมาทั้งกระดานหมดที่เท่าไหร่ผมรบกวนเม้นบอกผมไว้ที่ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆที่จะมาหาข่าวสารนั่นเองนะครับผมใครเหมาเท่าไหร่ก็บอกผมทีนะครับโอเคผมก็ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันเนาะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ